Don't touch my.
สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผม ปายเกมเมอร์เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft กันเช่นเคย แต่ part สอง part ที่แล้วอ่ะ part สอง part ที่แล้วครับ ผมไปเผลอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอไอผมผมผมไปเผลอลบเซิร์ฟนั่นแหละครับเซิร์ฟเซิร์ฟที่ผมเล่นอ่ะ ก็ขออภัยกันด้วยที่สับเพ่าไม่ยอมทำอะไรเฮ้ย เขาพูดว่าสับเพ่าไหมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จัก นั่นแหละขออภัยด้วยที่ผมเผลอไปลบนะครับ ก็จะไม่ได้เล่นเซิร์ฟนั้นอีกแล้วมาเริ่มกันที่เซิร์ฟใหม่เลยผมก็ว่าคนดูน่าจะเบื่อเซิร์ฟเก่าว่า มีแต่เสียงฝนตกนะ ไม่มีอะไรเลย นะ งั้นก็สร้างโลกกันเลยนะครับ ตอนแรกผมก็อ่านไปแล้วเนี่ยเนี่ยอันแรกอันแรกเนี่ยตอนแรกผมก็อ่านไปแล้วแต่ว่า มันเป็นปัญหานิดหน่อย ลืมเปิดเสียงอัดครับ จบเลยทีนี้ ลืมเปิดเสียงอัด อัดมาประมาณยี่สิบกว่านาทีอ่ะโอ้โห ไม่รีรอแล้วละใส่ seed เลยดีกว่านะครับใส่ seed ฟักอันซีดนะครับฟักอันซีด ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ อุ้ยดีเซิร์ฟอย่างดีเลย อุ้ย อุ้ยโคตรดีเลยครับ อุ้ย แค่เสียง แป๊บนึงขอลดเสียงหน่อย โอ้เซิร์ฟอย่างดีเลยครับท่านผู้ชม นี่ตรงไหนวะแป๊บนึง ตรงนี้ตรงนี้ เฮ้ยไม่ใช่ ก็ เอาเลยครับ สร้างจุดเกิดก่อนนะครับ เฮ้ย ผมว่าตายแน่เลย ต้องทำพิธีผมครับ ถึงจะไม่ตาย ผมจะสอนนี่นี่เลยนะครับ นี่ครับ เราอยู่สูงประมาณนี้ มันหัวใจอาจจะลดก็ได้ แต่แล้วถ้าไม่อยากให้ลดเลย เราโหลดลงไป แล้วเราก็กดออกอ้าว ไม่ทันนะครับ หัวใจลดเหมือนเดิม ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร หืมสามสี่ดวงเลย โอ้ย วู ว้า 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 ว้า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  ตัดไม้ก่อนเลยดีกว่านะครับ <coughs> ผมเป็น เสลดติดคอ เป็นไรนะ <coughs> ถ้าได้ยินเสียงอะไรด้านนอกก็ขออภัยกันด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเสียงผมเบาก็ ขออภัยกันจริงๆ Minecraft ด้วย ถ้ากระตุกก็ขออภัย กระตุกอยู่แล้วแหละ เพราะว่า ผมเปิดให้แบบเป็นแบบให้มันแบบ เยอะหน่อยอ่ะ ให้แบบมันแคส ภาพชัดหน่อยนะครับ นี่ได้ไม้มาห้าอันตัดต่อเลยนะครับ หา อุ๊ย แล้วต้นไม้หาที่ไหนดี เออ ต้นไม้มีแค่ต้นเดียว เดี๋ยวต้องเดินไปหานะครับ แค่ขอขุดหลุมสร้างบ้านก่อน โอ้โห หมดพอดีเลย เอาตรงนี้ นี่ จะสร้างบ้านตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห ยังมาติดตรงนี้อีกเนาะ งั้นคราฟไม้ก่อน ไม้ได้ยี่สิบอันครับ นี่ อ้าว ครับนี่ ครับนี่ ครับ ครับกล่องคราฟนะครับ กล่องคราฟ ไว้นี่ก่อน เรายังไม่อยู่บ้านหรอก เราบู๊ เราจะเป็นนักบู๊กับซอมบี้ เดี๋ยวดูก่อน เปิด เอ้ย เดี๋ยวดูก่อน ก่อน เดี๋ยวดูก่อน เปิดซอมบี้หรือยัง นี่ เปิดแล้วนะครับ เฮ้ย อะไรอยู่ข้างบนอ่ะ เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนั้นวะ ขอไปดูหน่อยมันเป็นแบบนั้นยังไง ไม่เคยเห็น อ๋อ เคยเห็นอยู่ เคยเห็นอยู่ อ๋อ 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 เป็น อู้มีไก่ ต้นไม้อยู่ไหนอะ ต้นไม้ไม่มีนะครับ ต้นไม้ไม่มีอ่ะ ทำไงดีครับ เราต้องไปหานะครับ ไปหาต้นไม้ตัด ไม่มีต้นไม้เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ไปหาต้นไม้กัน ผมว่าต้องอยู่ในละแวกนั้นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ไป ไปเลย วิ่ง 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 ไป วิ่งไป ปัญญาอ่อนแล้วครับ ผมอาจจะแคสปัญญาอ่อนหน่อย นี่ไงไม้ ไม้ของเรา เจอไม้แล้วครับ ว้าว ไม้เต็มเลย โอ้ย ไม้ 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 ตัดไม้กันนะครับ ไม้กัน เอาแล้วจะไปวางทำไมล่ะ เออ เดี๋ยวคลิป คลิป คลิปหน้าๆไปอาจจะเป็นผมแคสกับพี่นะครับ เล่นไหมครับกับพี่ ไม้เต็มเลยอ่ะแถวเนี้ย พอยัง เอาต้นไม้กลับไปปลูกที่บ้านด้วย เอส ที ที วี Gamer แต่ผมไม่รู้ตั้งชื่ออะไรดี เปลี่ยนเป็นชื่อว่า ปายทีวี ปายทีวีเกมเมอร์ดีกว่า ปายทีวีเกม เอาไหม ผมไม่อยากได้ยาวเท่าไหร่ ปายทีวีเกม เอาจำทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ย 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 อะไรคุ้นๆอ่ะ ผมเห็นอะไรไม่รู้คุ้นๆนะครับ บ้าน NPC อุ้ย บ้าน NPC นะครับ อย่าเพิ่งมา ครับผมเราก็มาเกิดดีจริงๆ ตอนนั้นยังเกิดอยู่ตรง ไม่มีอะไรแล้ว ซอมบี้ติดไฟ ไปวิ่งไปวิ่งไป ซอมบี้มันติดไฟครับ วิ่งไป อย่าวิ่งเข้าใกล้มัน มันติดไฟ โหเลือดก็จะหมดแล้วเนี่ย บ้านล่ะ บ้านอยู่ไหนล่ะ นั่นไง ตาม ตามมา ตายยัง ตายแล้ว งั้นเราไปตั้งหลักที่ บ้าน NPC เลยดีกว่านะครับ เกิดที่นี่แล้วจำได้แล้วแหละ เราตายแล้วเกิดใหม่แล้วจำได้แล้ว ไปบ้าน NPC ดีกว่า ไปตั้งหลักที่บ้าน NPC นะครับ ฆ่าแกะเพื่อ ไปบ้าน NPC ไปนอนทำที่นอนอยู่บ้าน NPC ปั๊บปั๊บ เราขนแกะแล้ว วัวอย่าเพิ่งฆ่ามัน จะ ใส่ตูดมันก็พอ โอ้แกะน้อยยังไม่ฆ่า แกะน้อยยังไม่ฆ่า What the fuck is this เอาเลย เออแกะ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 ตายยังแกะตายยัง แกะตายแล้วนะครับ หมูหมูไว้หมูเก็บไว้นี่ก่อน วิ่งเราสิแล้วเราไปหาอาหารกินนะครับ กระตุกอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวขอเปิด เดี๋ยวขอเปิดไฟ หน้าจอโทรศัพท์เพิ่มนะครับ นี่ คนดูจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ คลิปก่อนอาจจะมืดๆไปหน่อย นะครับ ก็ ตอนแรกว่าจะเอาไปชาร์จไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวพ่อ บ่น หาอาหารกิน นี่ กินอาหาร ยังไม่ได้เผาอย่าไปกินเลย เดี๋ยวท้องเสีย มันฝาหลังนะครับ เอาบ้านหลังไหนดี เอาบ้านที่หลังใหญ่ที่สุดของใน NPC นะครับ น่าจะบ้านหลังนี้แหละ บ้านหลังนี้ ทั้งใหญ่ทั้งสวย เอ้า เข้ามาปลูกที่นี่ได้ไหม ไม่เอาไม่กิน นี่ นี่นะครับ ได้เวลา ก็ไปบ้านเรากันเถอะนะครับ ว้าว บ้านเราสวยจังเลย นี่นะครับ ยึดบ้าน NPC เราจะเป็น นาย ผมชื่อ นายอะไรอะ นายนายอะไรเขาเรียกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ปายเกมเมอร์นะผู้ใหญ่บ้านปายเกมเมอร์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านปายเกมเมอร์ เข้ามาจากไหนเนี่ย หล่นเต็มเลย ที่นี่มีไฟ โอ้ร้านอาหารเหรอ ร้านอาหาร ไม่เอาที่นี่ดีกว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอทอสติดบ้านเราก่อน บ้านเราขาดแคลนทอส พอเริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้มา นะครับ เอ๊ะ บ้านหลังนี้ก็มีทอสนี่หว่า ลืมนะ ลืม แต่ผม เอ๊ะ ชอบบ้านหลังเนี้ย มีข้างบนด้วย จะไปดูมีอะไร อ๋อ มันทำสูงนี้ เป็นแบบมันบั๊กอะไม่ใช่เขาสร้างมาไม่ธรรมชาติ สร้างมาไม่สวยอะเหมือนในคอมอะ ในคอมสวยอะมาเก็บของครับ โอ้ย มีแต่ของดีๆเลย ทอง ทองเหล็กนะครับ เก็บกล่องไว้ด้วย โอ้ยเรารวยเลย ไม่ต้องทำอะไรก็รวยแหละ ขอที่เผาหน่อย สักอันนึง ไม่ได้แล้วก็ต้องคราฟก่อน ที่คราฟอยู่นู่น ลืมมา จบกัน คราฟที่คราฟไว้อยู่นี่ ครับ นี่วางไว้นี่ แล้วเราก็ เราก็คราฟอันนี้นะครับ แล้วก็คราฟ นี่ไม้ อย่าพวกเหล็กทองอย่าไปใช้ อย่าอย่าเพิ่งไปใช้นะ วางข้างบนสิ ได้แล้ว นี่มันตรงนี้คุณรู้ไหมมันคืออะไร ผมจะบอกว่ามันเป็นถังขยะครับ ให้เอาของที่เราไม่ใช้เอาไปทิ้งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเช้ามาเราจะมาเก็บเกี่ยวหญ้ากัน เอ้ยไม่ใช่เก็บเกี่ยวหญ้า เก็บเกี่ยวข้าว นะครับ มาจากไหนนี่ เจ้า รอก่อนนะครับ รอก่อน รอก่อน ทำอะไรดี รอก่อนนะครับ รอก่อน ผมไม่ตัดคลิปหรอก ยังตัด ตัดเป็นอยู่ ขี้เกียจตัด รอนานนะครับ ง่วงนอนจังเลย อันนี้ก็ สอบ สอบไปแล้ววันแรก วันที่ แล้วพอสอบเสร็จก็หยุดนะครับ หยุดวันหนึ่งแล้วก็ไปสอบ แล้วก็ ไปโรงเรียนอีกวันหนึ่งไปสอบอีกนะครับ แล้วก็ หยุดอีกวันหนึ่ง ก็ไปโรงเรียนวันศุกร์เลยทีเดียวนะครับ วันนี้วันพุธ สวยบ้านสวยจังเลย มีแต่บ้านสวยๆเลยครับ โอ้โห ใครมาทำร่องรอย โอ้ยมีเหมือง เหมือง เหมืองไหมเนี่ย เหมือง ไม่ใช่นะครับ แค่เป็นหลุมเฉยๆ มันหลอกตาเรา อุ้ย บ้านหลังนั้นก็ใหญ่ หรือว่าเราจะย้ายดีครับ ย้าย ย้ายไปบ้านหลังไหนดี ผมว่าเอาบ้านหลังนี้ดีกว่า เพราะว่าผมจะเป็นนายอำเภอ เอ้ย ไม่ใช่นายอำเภอผู้ใหญ่บ้าน เหมือนกันแหละเนาะ ทางไหนดี ติ๊กตอกตริก โอ้ย ซอมบี้ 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 เข้าบ้านก่อน โอ้ย ซอมบี้ เข้ามาสิ แน่จริงเข้ามา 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 กูไม่กลัวมึงหรอก แน่จริงมึงเข้ามาสิ ตัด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  แน่จริงเข้ามา แน่จริงเข้ามาสิ ซอมบี้ มันพังประตูได้นี่หว่า พังประตูได้ พังประตูได้เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเข้ามารู้กัน เดี๋ยวเข้ามารู้กันนะครับ เดี๋ยวมันเข้ามาก็รู้กัน ดาบแล้วก็มี เข้ามาก็รู้กันนะครับ เดี๋ยวต้องไปชาร์จแบตก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ต้องไปชาร์จแบต อ้าวเป็นไรเนี่ย เอา เอาเอา เอาขออภัยด้วยนะครับที่ เวลาอัดโทรศัพท์ผมชอบเป็นแบบนี้นะครับ ขออภัยกันด้วย เดี๋ยวผมมานะครับ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง แค่แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมมารออยู่นี่ก่อนแป๊บเดียว มากันแล้วนะครับ พร้อมกับที่ชาร์จแบตอันหนึ่ง มา เล่นกันต่อเลย ชาร์จแบตก่อน เฮ้ย จะเปิดเสียงไหมอ่ะ น่าจะเปิดแล้วแหละ ไม่เปิดก็เล่นกันใหม่ดิจบ กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน อุ้ยเหี้ยเหี้ยแมงมุม แมงมุม แมงมุม อุ้ยแมงมุมน่ากลัวกว่าซอมบี้อีกตอนคืนอ่ะ มันเห็นเราไม่ได้หรอก มามาเจออุ้ย อุ้ย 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 มันทำเราได้ อุ้ย มันทำเราได้ <laughs> แม่ครับอุ้ย เผานี่กินก่อน มีไม้อยู่ มีไม้อยู่ เผาไหนดี ไม้ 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 มาดิ มาดิ แน่จริงอะแน่จริงมาดิ อู้กาก ไอ้กาก ไอ้กะโหลก เข้ามาไม่ได้ อู้ไอ้กากไอ้กะโหลก เข้ามาดิ แน่จริงอะเข้ามาดิ โด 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 กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน เสร็จยัง เสร็จยัง อีกสองชิ้น เสร็จยัง อีกชิ้นเดียวแล้วเนี่ย อย่าให้เต็มแล้วครับ พร้อมเจอกับ ยาง มา กลัวที่ไหน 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 โด โด กลัวที่ไหน ใครบอกว่ากลัว ไม่เคยกลัว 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 กลัวที่ไหน ใครบอกว่ากลัว เดี๋ยว เราจะ เดี๋ยวน่าเราน่าจะเล่นสตอ สตอรี่ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ Survival Craft นะครับ น่าจะใช่ เป็นเกมคล้ายๆ Minecraft อะ แต่ผมจะโหลดแบบเสียเงินแต่ไม่เสียเงินครับ งง งงไหม อืม บ้านของเราที่แท้จริงจะเช้าแล้ว จะเช้าแล้วแต่ซอมบี้ติดไฟเราอาจจะตายได้ เราจะอยู่ที่นี่ มันเหมือนเป็นบ้านร้างเลยครับ NPC ก็ไม่มี นะ ว่าไหม NPC ก็ไม่มี เดี๋ยวเราสร้าง เดี๋ยวเราวางนี่ วางเตาเผา แป๊บนึงครับเสียงอะไรไม่รู้ผมไปทำก่อนนะรอแป๊บนึง ปัญหาเยอะจริงๆเนาะ อืม เอาแล้วนะครับ กล่อง หนึ่ง ก็ตุครับ เจอซอมบี้ต่อ เอาเอาเอาทองเก็บไว้ที่นี่ก่อนสิ เดี๋ยว ของเก็บไว้ที่นี่ก่อนนะครับ นี่เลยหกอันเลย นี่ไม่ต้องมาหาก็มีแล้ว อุ้ยเหี้ยเหี้ย พูดไม่ขาดคำเลยมันพูดไม่ขาดคำเลยพูดจะไม่ทันขาดคำเลย โอ้พูดจังไม่ทันขาดคำเลยครับ อือหือ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย อืม เนื้อซอมบี้ละ เดี๋ยวเลือดก็ขึ้น มีไหมมองหน้ามองหลังไม่มี วันนี้มาเก็บเกี่ยวข้าวกันดีกว่า ทำฟาร์ม ฟาร์มหมู ฟาร์มไก่ ฟาร์มแกะ ฟาร์มข้าว เก็บเกี่ยวข้าวดีกว่า ผมคือผู้ใหญ่บ้านปายเกมเมอร์นะครับ แต่เราตายที่นี่อ่ะ งงไหม อยู่ดีเรามาตายที่นี่ เอ้ย เราไม่ตาย เออ ลืมไปเลยว่าเราไม่ตาย บอกคนดูว่าตายทำไมล่ะ เออ แค่ตายเราก็ได้ไปอยู่ที่มาใหม่ที่นี่แล้ว นะ แกะทำที่นอนดีกว่า เราจะได้นอนกันอย่าง ฝันดีสบายนะครับ ตีครั้งเดียวตาย ตีครั้งเดียวตาย ไม่ตายต้องตีสองครั้ง ดาบเรานี่ก็โคตรคุ้มเลย ไม่ได้มา ไม่ได้ทำมาแต่ได้มาครับ หาที่นอน ครับก่อน ครับผมก่อนนะครับ ครับครับ นี่ได้แล้ว ครับที่นอน ปั๊บ ครับขนมปัง ขาดอีกอันนึง อืม อะไรกันต่อ ฆ่าสัตว์ดีกว่านะฆ่าสัตว์ ฆ่าหมู เจ้าหมูน้อย เขาเป็นอาหารของข้าหรอกข้าไม่อยากค่ะ เนื้อข้าไม่อร่อยหรอกเนื้อข้าไม่อร่อยหรอก ข้าว่าข้าไม่ชอบเนื้อเจ้าหรอก แต่ว่าข้าชอบกินหมูมากกว่า ไอ้อยู่ดีก็ตาย เจ้าไก่บ้า หายข้า กินเจ้าซะดีๆ ไอ้ข้าไม่อยากเจ้ากินนะข้าไม่อยากเจ้ากิน โอ้ย ข้าขอโทษข้าจะไม่มาทางนี้แล้ว มาเถอะ หิวนะตอนนี้หิวไก่อยากกินไก่มาก เอาไก่หาย ไก่อยู่ไหนไก่เจ้าไก่เจ้าไก่เดินไวจังเลย เดินไวจังแต่เดินเดินไวไม่เท่าข้าหรอก เจ้าต้องมาเจอข้าอีกเลยนะ กลับมาเกิดใหม่นะเจ้าไก่บ้า อุ้ย ซอมบี้ซอมบี้ติดไฟซอมบี้ติดไฟ ซอมบี้ติดไฟ กี่นาทีละขอดูก่อน อู้ยี่สิบหกนาที งั้นก็ขอลากันไปก่อน ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ถูกใจคลิปไหนก็ช่วยกด ซับสไครบ์ และ และมาดูกันเยอะๆนะคะ